สวัสดีค่ะ ช่องแม่จินค่ะ วันนี้แม่จินจะชวนทำหมูหมักสามเกลอทอดน้ำปลานะคะ มาดูกันนะคะ เราใช้หมูสามชั้นนะคะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นนะคะ หมูสามชั้นใช้2เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่า หั่นยังไงนะคะ เราจะเอาหนังมันออกนะคะ จะเอาหนังมันออกนะคะ อันนี้เราหั่นหนังออกหมดแล้วนะคะ เราก็มาหั่นนะคะ หั่นเป็นชิ้น สักประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ประมาณ1เซนนะคะ หั่นไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ตำสามเกลอนะคะ ก็มีกระเทียม แกะ ปอกเปลือกเรียบร้อยนะคะ ล้างสะอาด แล้วก็มีรากผักชีนะคะ พริกไทยนะคะ พริกไทยนะคะ 3อย่างนะคะ ตำรวมกันนะคะ ตำจนละเอียดนะ โอเค อันนี้ละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ ละเอียดแล้วเราก็เอามาใส่ในหมูที่เราหั่นไว้เลยนะคะ นี่นะคะ ล้างมือก่อนนะคะ ล้างมือสะอาดจะใช้มือเลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต่อไปเราก็เติมนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาช้อนครึ่งนะคะ ช้อนโต๊ะเหมือนกัน แล้วก็ใส่แป้งนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ 1ช้อนนะคะ 1ช้อน คลุกให้เข้ากันนะคะ คลุกให้ทั่วนะคะ นี่นะคะ ทั่วๆ คลุกทั่วๆแล้วก็ตั้งหมักไว้สัก10 นาทีนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะคลุกแล้วนะคะคลุกเครื่องตาม ค่ะ ระหว่างที่เราหมักหมูนะคะ รอประมาณ10 นาทีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ดอกไม้ของแม่จินนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดอกไม้นะคะ เพิ่งออกดอกนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกกล้วยไม้นะคะ นี่นะคะ ให้ดูต้นไม้นะคะ ได้เวลาไปทอดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ไปดูทอดกันนะคะ เนื้อหมูที่เราหมักนะคะ นี่นะคะ นุ่มนะคะ นุ่มมากเนี่ยนะคะ เราก็มาทำการทอดกันเลยนะคะ เปิดไฟนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ น้ำมันใช้น้ำมันปาล์มนะคะ ใส่เยอะๆนะคะ ต้องทอดให้น้ำมันท่วมนะคะ ได้ค่ะ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ แล้วนะคะ มันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเลย ใส่หมดเลย ทอดทีเดียวเลย มาดูกันค่ะ ว่า มันเหลืองแล้วยังนะคะ นี้นะคะ ต้องพลิกนะคะ พลิกให้มันให้ความร้อนมันทั่วทั่วนะคะ ทั่วถึงนะคะ มันจะได้สุกเสมอกันนะคะ อันนี้นะคะ ทอดสัก อีก5 นาทีนะคะ แล้วมาดูกันนะคะ โห หอมมากเลย เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เริ่มเหลืองแล้ว หอมนะคะ หอมไปถึงข้างบ้านเลยนะคะเนี่ย เผลอๆหุงข้าวรอไว้แล้วเนี่ย <laughs> หอมจริงๆ สามเกลอนี่หอมจริงๆ อ้าว เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วนะ เนี่ย เกือบแล้วนะ หอมมากๆเลยค่ะ โอ้ น่าทานมาก เร่งไฟนิดนึงนะคะ เราให้สีสันมันสวยงามนะคะ เร่งไฟนิดนึง มันจะได้เหลืองไวนะคะ ปิดไฟได้แล้ว นี่ระหว่างที่เรารอเมื่อกี้นะคะ ระหว่างที่เรารอให้หมูสุกนะคะ ก็ได้เตรียมนะคะ ผักจัดจานไว้นะคะ มีมะเขือเทศแล้วก็ผักเคลนะคะ เคลหรือผักคะน้าใบหยิกนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ ปิดไฟนะคะ ปิดไฟ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เราไม่ได้ใช้ทิชชู่ซับนะคะ เราใช้ตะแกรงเลย จัดจานได้เลย อันนี้นะคะ เสิร์ฟได้เลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชิมกันนะคะ หน้าตาก็น่าทานนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็หอมนะคะ มาชิมดูกันนะคะ รสชาติดีมากๆนะคะ กลมกล่อมนะคะ จากน้ำปลาที่เราใส่เข้าไปนะคะ ผสมกับซอสฝาเขียว แม่จินอยากจะให้เพื่อนๆที่ชมนะคะ ลองไปทำทานดูนะคะ เป็นทานกับข้าวก็ได้กินเล่นนะคะ หรือเป็น กับแกล้มก็ได้นะคะ อันนี้แม่จินจะทานกับน้ำชานะคะ น้ำชาเย็นๆนะคะ เพราะว่า หมูสามชั้นก็มีในส่วนที่เป็นมันบ้างนิดหน่อยนะคะ เราก็ทานน้ำชาให้แก้เลี่ยน ค่ะ เมนูนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่จินฝาก ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ